Cover short และ naked short sell ต่างกันยังไงวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ การขาย short หุ้นนะคะ ก็คือการขายหุ้นค่ะที่เราไม่ได้มีอยู่ในพอร์ตนะคะ แต่เรานะคะสามารถขายหุ้นตัวนั้นโดยการไปขอยืมหุ้นคนอื่นมาขายก่อน แล้วเราก็ไปซื้อคืนกลับในราคาที่ต่ำกว่าค่ะ โดยเรานะคะจะได้กำไรจากส่วนต่างของราคาค่ะ แต่เราเองนะคะก็มีภาระที่ต้องจ่ายก็คือเราต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับคนที่เขาให้เรายืมหุ้นค่ะ โดยการยืมหุ้นแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า SBL ค่ะ Security Borrowing and Lending นะคะ ซึ่งเราสามารถให้โบรกเกอร์เราเนี่ยไปขอยืมหุ้นลูกค้าคนอื่นในโบรกเกอร์เองนะคะ มาให้เรายืมหุ้นเพื่อทำการ short sell ได้ค่ะ การ short sell นะคะเลยเป็นการทำกำไรในช่วงตลาดขาลงค่ะ การ short sell นะคะจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบค่ะ แบบแรกนะคะคือ cover short ค่ะ โดยแบบนี้นะคะเราจะต้องไปหายืมหุ้นมาอยู่ในมือเราก่อนค่ะ พอเราได้หุ้นมาแล้วนะคะ เราถึงทำการขายหุ้นนั้นได้ค่ะ แล้วก็ลงไปซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถหาใครที่สามารถให้เรายืมหุ้นได้นะคะ เราก็จะไม่สามารถเปิดสถานะ short หุ้นตัวนั้นได้ค่ะ แต่อีกวิธีหนึ่งนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงขณะนี้นะคะ ก็คือวิธีการ naked short sell ค่ะ วิธีการนี้นะคะจะเป็นการ short หุ้นเช่นกันค่ะ แต่ต่างจากวิธีแรกนะคะ โดยการที่เราไม่ต้องมีหุ้นอยู่ในมือค่ะ ก็คือเรานะคะจะเปิดสถานะ short หุ้นตัวนั้นไปก่อนค่ะ และเรานะคะก็จะไปปิดสถานะโดยการซื้อหุ้นคืนที่ราคาถูกกว่าภายในวันนั้นค่ะ โดยเรานะคะก็จะได้กำไรจากส่วนต่างของราคาค่ะ วิธีนะคะเรียกง่ายๆว่าวิธีแบบเสือนอนกินก็ว่าได้ค่ะ โดยวิธีการทำ naked short sell นะคะ นักลงทุนส่วนใหญ่จะทำผ่าน custodian ค่ะ custodian นะคะก็คือผู้ดูแลสินทรัพย์ค่ะ โดย custodian ส่วนใหญ่นะคะ มักจะอยู่ในต่างประเทศค่ะ แล้วก็ส่งคำสั่งมาจากต่างประเทศนะคะทำให้หลาย ๆ ครั้งนะคะ เราสามารถตรวจสอบที่มาของคำสั่งได้ค่ะ แถมนะคะกลุ่ม custodian นี้นะคะ ก็จะเป็นนักลงทุนที่มีเม็ดเงินเยอะค่ะ มีวงเงินซื้อขายหุ้นขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งพอการที่เขาทำ naked short sell เนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะนะคะ การทำ naked short sell เนี่ย เราสามารถโยนหุ้นที่ราคาไหนก็ได้ค่ะ เพราะยิ่งเราโยนหุ้นออกมาจำนวนมากนะคะ ก็จะทำให้คนอื่นที่เขามีหุ้นค่ะ เกิดความ panic นะคะ แล้วก็พากันขายหุ้นออกมาค่ะให้ราคาหุ้นตัวนั้นนะคะ ตกลงเร็วกว่าเดิมค่ะ แถมนะคะนักลงทุนรายย่อยเองเนี่ยจะไม่สามารถทำการ naked short sell ได้ค่ะ เพราะว่าระบบของโบรกเกอร์นะคะเขาก็จะล็อกไว้ค่ะว่าไม่ให้ทำการ short sell หุ้นนะคะ ถ้าไม่มีหุ้นนั้นอยู่ในมือมาก่อนหน้าแล้วค่ะ หลายประเทศนะคะ การทำ naked short sell ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะ เพราะว่าการทำ naked short sell นะคะ สามารถส่งผลบิดเบือนราคาหุ้นได้ค่ะ แถมยังก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมตลาดหุ้นด้วยค่ะ และก็ยังเป็นการเอาเปรียบรายย่อยนะคะ ที่ไม่สามารถทำกำไรจากวิธีการนี้ได้ค่ะเช่นในประเทศไทยเองนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เขาก็พูดค่ะว่าการทำ naked short sell ในไทยนะคะ ผิดหลักการทำ short selling ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ